ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้ามาในช่วงที่สามของรายการนะคะอาจารย์คะมีคำถามจากทางอเมริกาค่ะคนทางอเมริกา
เขาสนใจเรื่องอะไร
เขาสนใจเรื่องพรรค เพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยที่ว่าจะไม่จับมือกันแล้วนะคะที่ว่ากูไม่เอามึงนะคะอันนี้อันอันนี้ข้อมูลไม่ได้หยาบนะคะคือมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะคำถามที่ว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่จับมือกันแล้วยังไงก็ไม่จับมือกันแน่นอนเนี่ยค่ะอาจารย์มีมุมมองอย่างไรคะคือมันจะเป็นไปได้ไหมที่หลังถ้ามีการเลือกตั้งและหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาเขาอาจจะจับมือกันก็ได้เพราะว่าการเมืองเนี่ยไม่มีมิตรและศัตรูศัตรูที่ถาวรเนี่ยค่ะอ่า
คือเวลาประชาชนมองการเมืองหรือคิดการเมือง
ค่ะ
ประชาชนวางประเทศเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
แล้วประชาชนชอบคิดว่าพรรคการเมืองคิดเหมือนตัวเอง
ค่ะ
พรรคการเมืองในเมืองไทยทุกพรรค รอบนี้ยกเว้นพรรคเพื่อฟ้าดิน
ค่ะ
ไม่เคยคิดถึงประเทศมาก่อนพรรค
ค่ะ
พรรคการเมืองทุกพรรคคิดพรรคมาก่อนประเทศ
ค่ะ
เมื่อคิดพรรคมาก่อนประเทศ เป้าหมายสูงสุดของพรรคคือต้องการอำนาจ
ค่ะ
โดยเฉพาะ อำนาจบริหารที่เป็นรัฐบาล
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าบอกว่าเพื่อไทยไม่เอาภูมิใจไทยภูมิใจไม่เอาเพื่อไทยถ้าถ้าคะแนนไม่พอเป็นรัฐบาลมันจูบกอดกันหน้าดูแล้ว เอางี้ก็แล้วกัน แต่ช่วงนี้เนื่องจากจะต้องเล่นอย่างนี้เพราะว่าในอีสานเนี่ยช่วงชิง พื้นที่กัน
ค่ะ
ที่จะเอาชนะเลือกตั้งกัน
อ่าค่ะ
แล้วคนอีสานนี่ชอบเลือกคนที่ตัวเองเชื่อว่าจะได้เป็นรัฐบาล
อืม
ถ้าเจ้าเพื่อไทยมันบอกว่ายินดีจะจับมือกับเนวินตั้งรัฐบาล บางพื้นที่ แทนที่เพื่อไทยจะเข้ามันกลายเป็นภูมิใจไทยเข้าแทน
ค่ะอ่า
ฉะนั้นก็ต้องฉีกมันออกระหว่างหาเสียงเลือกตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าคะแนนไม่พอก็หาเหตุผลมาหลอกประชาชน
อ่า
ก็แค่นั้น
แค่นั้นเองอ่าคือจัดฉาก อันนี้คือคือจัดฉากคือโกหกประชาชน
แต่วันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ที่เขาคุยกันนะข้อมูลที่มายืนยันกันแล้วล่ะ ว่าวันนี้เขาจับชาติไทย ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน
อืม
เพื่อไทยเพื่อตั้งรัฐบาล
ค่ะ
กรณีเนวินจะได้เป็นรัฐบาลที่นี้ก็คือสามพรรคนี้รวมกันแล้วคะแนนไม่พอเท่านั้นแหละ
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งถึงชั่วโมงนี้ผมว่าพอ
อืม
ส่วนประชาธิปัตย์ออกข่าวว่าวันนี้นี่เขา กับเพื่อไทยเนี่ยกำลังช่วงชิงอยู่ในระดับสี่ร้อยเก้าอี้ก็พูดประชาธิปัตย์ฝ่ายเดียวนะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้ประชาธิปัตย์น่าจะได้แค่ร้อยกว่าเก้าอี้
ค่ะ แต่เขามีความมั่นใจมาก
แล้วน่าจะได้ต่ำกว่าคราวที่แล้ว
เขาบอกมีความมั่นใจมากเลยนะคะ ว่าเขาจะได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่ง
เอาแล้วทำไมพูดกันในพรรคเราว่าโพลประชาธิปัตย์ออกมาแพ้เพื่อไทยสามสิบเก้าอี้สี่สิบเก้าอี้
ก็ท่านนายกบอกว่าถ้าเกิดว่าได้ที่นั่งไม่พอเขาจะลาออก เขาจะลาออก
ไม่ใช่คนละประเด็นไงประเด็นที่ออกมาพูดกับสื่อมวลชนทำเป็นพูดอย่างนี้แล้วพูดกันในพรรคทำไมพูดอีกอย่างล่ะว่าวันนี้แพ้เพื่อไทยสี่สิบเก้าอี้อะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โพลตัวเองทำอ่ะก็คนประชาธิปัตย์โทรให้ข้อมูลมาเนี่ยผ่านมาถึงผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หรือแก้มาที่ว่าโพลตัวเองเนี่ยไม่ได้แพ้เพื่อไทยสี่สิบเก้าอี้พูดมาดิ
ค่ะ
ประชาธิปัตย์อ่ะ
ค่ะ
อ้าว
แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือข่าวมันออกมาว่า เอ่อ
ออกมาว่าสูสี
จะ สูสี
จะชนะกันแค่สองสามเก้าอี้ก็โพลวันนี้คุณแพ้เขาสี่สิบเก้าอี้มันจะสองสามเก้าอี้ได้ยังไงสองสามเก้าอี้มาจากไหนเนี่ย
ใช่ค่ะ
พูดหน้าตาเฉยเลยไหนบอกเป็นพรรคซื่อสัตย์
ใช่ค่ะ ก็ดีแต่พูดไงคะ ก็พรรคดีแต่พูด <laughs> พรรคดีแต่พูด เพราะว่าไปไหนคนก็ชูป้ายดีแต่พูดไงคะอาจารย์ ค่ะ คราวนี้เนี่ยทางด้านประชาชนพวกเราเนี่ยก็อยากจะรู้นะคะว่าการปฏิรูปทางด้านการเมืองเนี่ยที่เราหวังกันนักหนาเนี่ยที่เราพยายามที่จะให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนคะท่านอาจารย์
ผมอยู่ในบรรยากาศปฏิรูปการเมืองตั้งแต่พฤษภาธมิฬนะ
ค่ะ
พฤษภาธมิฬเนี่ย พอเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ ก็เข้าสู่บรรยากาศปฏิรูปการเมือง
ค่ะ
โดยวันนั้นเนี่ยจะมีการ ขอแก้รัฐธรรมนูญอะไรต่ออะไร
อืม
ก็ปรากฏว่า แก้ไม่สำเร็จ
อืม
คนที่ เล่นเกมทำให้การปฏิรูปการเมืองช้าไปในช่วงนั้นก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
เพราะจำได้ว่าผมร่วมกับ พี่ฉลาดวรฉัตร เคลื่อนไหวอยู่นอกสภาว่าตอนนั้นผมไม่ได้เป็นสส
ค่ะ
หลังพฤษภาแล้วผมไม่ได้ลงเลือกตั้ง
ค่ะ
ผมเป็นสสก่อนพฤษภาธมิฬ
ค่ะ
เป็นสสครั้งแรกในชีวิตก็ถือตะเกียงเข้าสภาตอนนั้นสุจินดา
ค่ะ
หนุน
ครับอยู่
ไอ้พรรคตัวเองขึ้นมาแล้วจะตั้งรัฐบาลอะไรมันมืดมิดผมก็ถือตะเกียงเข้าสภา
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยพอเกิดเหตุการณ์ท่านนายกอนันต์มาเปลี่ยนผ่านอะไรอะไรยุบสภาเลือกตั้งใหม่พอยุบสภาเลือกตั้งผมไม่ลงเว้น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 ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากยุบสภาที่นั้นเลือกตั้งเสร็จแล้วก็สู่เข้าสู่บรรยากาศปฏิรูปก็มีการเคลื่อนไหวพี่ฉลาดวรฉัตรอดข้าวประท้วงเพื่อจะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญในการเพื่อปฏิรูปการเมือง
ค่ะ
ผมก็ไปคุยกับบัญญัติบรรทัดฐานฐานะรองนายก
อืม
ก็รับกันว่าโอเค ชื่อตั้งเสร็จเลยบัญญัติบรรทัดฐานตั้งเลยคณะกรรมาธิการรวบรวมเรียบเรียงยกร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
เพื่อเข้าสู่การปฏิรูปการเมือง
ค่ะ
ปรากฏว่า พอจะเอาจริงประชาธิปัตย์คว่ำ
อืม
แล้วทราบเป็นการภายในว่าท่านนายกชวนไม่เห็นด้วยกับท่านบัญญัติ
อ้าว
ก็เลยความนี่พูดตรงไปตรงมาเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นนะเมื่อกระแสเริ่มหนุนเนื่องขึ้นมาประชาธิปัตย์ก็เล่นเล่นวิชามารเทคนิคทางการเมืองตั้งหมอประเวศนี่แหละเป็นประธานในการศึกษาการปฏิรูปการเมือง
อ้าว ค่ะ
พอหมอประเวศเปิดเผยชื่อมาตอนนั้นมีน้ำหนักมากในสังคมไทยกระแสก็หายไปหมด
อืม
ฉะนั้นจริงๆคนทำให้ปฏิรูปการเมืองช้าคือประชาธิปัตย์กับหมอประเวศนั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอก
อ
หลังจากนั้นถึงมาปฏิรูปโดยรัฐธรรมนูญปี
ืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยนายบรรหารศิลปอาชา
อืม
นายบรรหารเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย
อืม
หวังจะเป็นนายกก็เลยหาเสียงว่าจะไปรูปการเมือง
ค่ะ
พอเข้ามาเป็นที่หนึ่งแกนนำจะตั้งรัฐบาลก็เลยรักษาคำพูด
ค่ะ
มอบให้นายชุมพลศิลปอาชานี่แหละ
ค่ะ
คิดสูตรปฏิรูปการเมือง
ค่ะ อืม
เสร็จท้ายก็ไม่ได้ไปถึงไหน
อือฮึ
ฉะนั้นการปฏิรูปการเมืองโดยพรรคการเมืองเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ต้องปฏิรูปการเมืองโดยประชาชนเองนี่แหละ
ภาคประชาชนภาคประชาชนค่ะ
ตอนนั้นบันไดขั้นหนึ่งที่เข้าสู่การปฏิรูปการเมืองแล้วก็หยุดวิกฤตของประเทศชาติเมืองพวกนี้ผมจะพูดกับพลเอกประวิตรอาจารย์ไพศาลพืชมงคลในรายการ
ค่ะ อ่า
หักศอกด้องทำเนียบแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ย
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เราตั้งประเด็นว่า
ค่ะ ค่ะ
หยุด วิกฤตเมืองไทยต้องโหวตโน
ค่ะ
เพราะเราคิดว่าโหวตโนจะเป็นบันไดขั้นหนึ่งของการปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่
ค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะท่านผู้ชม
แต่ถ้าโหวตโนทำไม่สำเร็จเที่ยวนี้นะ ก็จะอยู่วังวนที่จะหนักมากจะเกิดรัฐไทยใหม่
อืม
จะเกิดการปกครองที่คนไทยไม่เคยชินมาก่อน
ค่ะ
โดยเฉพาะการปกครองที่จะ มีการปรับแก้เรื่อง สถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นอย่างไรนั่นแหละ
เหรอคะ
ผมพูดจริงๆเลย
ค่ะค่ะ
เรื่องของคำพูดที่ออกมาเป็นอย่างไรเรื่องของคำพูดคำจาคนจะเป็นอย่างไรพูดยังไงก็บอกว่าจงรักภักดีแต่เราต้องดูการกระทำว่าจงรักภักดีจริงหรือไม่
อืม ค่ะ
พูดว่าจะกลับมาเมืองไทยปลายปีเพื่อมาแสดงออกถึงความจงรักภักดีแต่พฤติกรรมของคุณกี่ปีที่ผ่านมาจงรักภักดีจริงหรือไม่
ค่ะ
คนไทยต้องคิด
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคนไทยเนี่ยใครพูดหวานก็ไปด้วย
ใช
ใครพูดอะไรก็ไปเรื่อยมันไม่ใช่นะ
่ ค่ะ ค่ะ
คำพูดหวานกับคำพูดดีกับการกระทำคนละอย่างกัน
ค่ะ และที่สำคัญทหารนี่ก็ต้องทำหน้าที่ด้วยนะคะก็ก็ที่เราบอกแล้วว่าทหารนี่จะต้องปกป้องประเทศชาติพัฒนาประเทศแล้วในเมื่อทหารไม่ทำหน้าที่เนี่ยอาจารย์คะอาจารย์คิดว่าอาจารย์มีมุมมองอย่างไรที่ มีวิธีแก้ไหมจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรอะคะที่ให้ทหาร ทำหน้าที่อะค่ะมีมีไหม
เรื่องทหารทำหน้าที่ก็คงจะต้องขอยกเป็นภารกิจของเยลโลโรส
อ๋อค่ะ
เพราะว่าประธานประธานเครือข่ายเป็นเป็นอดีตแม่ทัพนี่
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพลเอกกิติ
ท่าน พลเอกกิติรัตนฉายาผมจะไปพูดทหารรู้เรื่องไหนผมเป็นพลเรือน
ค่ะ ค่ะ เอ่อรู้สึกว่าท่านสรุปว่านะคะที่จะให้ทหารทำหน้าที่เนี่ยคือ คือต้องให้หน้าที่กับทหาร คือจะต้องมีกฎหมายรับรอง คือต้องให้ทหารมันทำหน้าที่
ไว้
เพราะทหารไม่ทำหน้าที่ก็ต้องให้เขาทำหน้าที่
ท่านท่านมีท่านมีหลักการงี้ว่าปฏิรูปใหญ่ประเทศเที่ยวนี้จะต้องทหารกับประชาชนจับมือกัน
อ่า อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
วันนี้ท่านพูดในที่ประชุมเลยนะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็
แล้วจะจับมือกันได้ไหมอ่ะท่านอาจารย์
แล้วก็ทหารจับมือกันเรื่องโหวตโนเนี่ยก็จะไป ถวายฎีกาถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม ค่ะ
ก็ก็สรุปว่า แนวคิดของการปฏิรูปใหญ่ของบ้านเมืองไทยตั้งหลักประเทศไทยใหม่ ปรับการปกครองครั้งใหญ่นี่ก็น่าจะเป็นกองทัพประชาชนรวมทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ อืม
ฐานะองค์พระประมุข ในการปกครองบ้านปกครองเมือง
อืม อืม เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้ทหารทำฝ่ายเดียวเนี่ย มันไม่ work อยู่แล้ว มันไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดทหารทำฝ่ายเดียวนี่มันจะเป็นการปฏิวัติซะมากกว่า ใช่ไหมคะอาจารย์
เขาเรียกว่ารัฐประหาร
ค่ะอ๋อค่ะ อืม
ไอ้ไอ้เมืองไทยเนี่ยเราไปใช้คำว่าปฏิวัติแทนรัฐประหาร
ค่ะ
อันจริงปฏิวัติก็แปลความอย่างหนึ่งรัฐประหารก็แปลความมาอย่างหนึ่งรัฐประหารคือประหารรัฐทิ้งโดยคณะทหาร
ค่ะแล้วปฏิวัติ
เขาถึงเรียกว่ารัฐประหาร
ค่ะ
ประหารก็คือตัดหัวทิ้งอ่ะ
ค่ะ
ตัดรัฐทิ้ง
ค่ะ
โดยโดยคณะทหาร
ค่ะ
ปฏิวัติคือการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงใหญ่ก็เรียกว่าการปฏิวัติ
อืม
แต่ว่าเวลารัฐประหารทหารก็ไป ตั้งชื่อให้คนไทยตามไม่ทันอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันจริงคำว่าปฏิวัติมันเป็น
อ่า
มันเป็นเชิงบวกแต่ในสังคมไทยกลายเป็นเชิงลบคนไทยส่วนใหญ่เข้าใจว่าปฏิวัติคือรัฐประหาร
อืม ค่ะ อืม แล้วความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนคะ ที่ทหารกับประชาชนเนี่ยจะมาร่วมจับมือกัน
นี่ก็ฝากไว้ฝีมือเยลโลโรสไง
อ๋อ
ซึ่งวันนี้โอ้วัน
อย่าลืมไปฟังวันเสวนานะคะวันวันที่เสวนาค่ะ
วันวันนี้ไปประชุมนี่โอ้ยกลุ่มแม่บ้านทหารไปกันเยอะนะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
กลุ่มแม่บ้านทหารไปเยอะแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะ
ผู้หญิงผู้หญิงค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เขาจะเปิดเวทีครั้งที่สองที่
ค่ะ
หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ยี่สิบสี่วันศุกร์เนี่ยวันศุกร์ที่ถึงจะถึงเนี่ย
วันศุกร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนแต่วันนี้เนี่ย
ค่ะ
ก่อนจะโฟนอินผมต้องพูดถึงมีคนไทย เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้กำลัง
อยู่ในยูเนสโก
ชุมนุมพักค้างอยู่หน้ายูเนสโกถนนสุขุมวิท
ตั้งแต่วันพุธแล้วไม่ใช่หรอ
บริเวณท้องฟ้าจำลอง อ่าแล้วเขาพักค้างมาสองสามวันแล้วเนี่ยวันนี้ผมเพิ่งไปประชุมเข้ามา
ค่ะ ตั้งแต่วันพุธ เพราะว่าวันพุธเจี๊ยบสมควรที่จะไปแต่เจี๊ยบหลงค่ะ
นั่นแหละเขาจะยกระดับการเคลื่อนไหวนะ
<laughs> ค่ะ
โดยจะจัดเวที เพื่อ
อ่า
เพื่อคล้ายๆเวทีประชาสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
ในการชุมนุมเนี่ยนะ
อืม
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เช้ายันค่ำนะเขาจะทำแล้วก็จะมีการทำสื่อแจกจ่ายประชาชนเพราะว่าคนที่ผ่านถนนสุขุมวิทวันหนึ่งมันเป็นแสน
อืม อืม ค่ะ
แล้วพี่น้องประชาชนก็สนใจแหละแต่ว่าไม่รู้กลุ่มนี้เป็นยังไงวันนี้ผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ก็มาพยายามจะขอสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้ผมเลยไปประชุมว่าทำไงจะต้องจัดให้ใครมาเป็นแผนกคณะส่งเสียง หมายถึงว่าดูแลเวที
ค่ะ
คณะสื่อ
ค่ะ
ซึ่งรู้สึกคุณเจี๊ยบจะอยู่ในคณะสื่อด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเผื่อจะมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศมาสัมภาษณ์จะได้ตามตัวคุณเจี๊ยบไปให้สัมภาษณ์ไง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็คณะสื่อจะต้องเลือกสื่อด้วยว่าสื่อไหนที่เกี่ยวเรื่องกรณีไทยกัมพูชาอยากจะเผยแพร่กับประชาชน
ค่ะ
รวมทั้งคณะที่จะดูแลเรื่องสวัสดิเรื่องไอ้เสบียงเรื่องอะไรต่ออะไรเรื่องการเป็นอยู่เรื่องพื้นที่เรื่องอะไรอะไร
อืม
วันนี้ก็จัดเสร็จเรียบร้อย
อืม
เวทีส่งเสียงก็น่าจะเริ่มวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ซึ่งพรุ่งนี้คุณฟ้าพร พรทิพาจะกลับมาจากใต้ก็จะขนเครื่องเสียงไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใครอยากสนับสนุนก็ขอ ขอยืมเครื่องเสียงที่จะติดบริเวณชุมนุมซะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าผ่านมาสองสามวันมันเป็นชุมนุมแบบเงียบๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วรู้สึกว่าเรายืด
แล้วก็ใครที่มีสื่อ เด็ดๆเกี่ยวเรื่องกรณีไทยกัมพูชากรุณา ช่วย ถ่ายส่วนที่ท่านเห็นว่าควรจะเผยแพร่ถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนเอาไปให้บริเวณชุมนุมด้วยเพื่อให้คณะสื่อเขารับผิดชอบนะฮะ
อืม ค่ะ นะคะ ช่วยๆกันหน่อยนะคะเพื่อประเทศชาติ
แล้วใครที่สนใจเรื่องกรณีไทยกัมพูชาจะเอาไงก็แวะเวียนไปคุยกันได้หรือจะไปร่วมชุมนุมพักค้างก็เชิญ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
รู้สึกว่าเรามี
บริเวณท้องฟ้าจำลองนั่นแหละบริเวณหน้า
อ่า
ที่ทำการยูเนสโกถนนสุขุมวิทนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วจะชุมนุมถึงวันไหนวันนี้ก็คุยกันว่าคงจะต้อง
ค่ะ
ยืดเยื้อไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้า
อ่า
เพราะว่ายูเนสโกจะประชุมประจำปี
ใช่ เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า ที่ที่กรุงปารีส
ใช่ค่ะ
ที่สำนักงานใหญ่เขา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีวาระ พระวิหารจะเข้าที่ประชุมด้วย
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องชุมนุมเพราะว่าท่าทีรัฐบาลรักษาการอภิสิทธิ์มันไม่ไม่ไม่ชัดเจน
ไม่เพราะว่าทางทางด้านนายปฏิทานนะคะ วัฒนายากรค่ะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้ออกมาแถลงข่าวนะคะว่าไทยจะไม่ถอนตัวค่ะ ออกจากมรดกโลก และยืนยันว่าจะทำงานร่วมกับมรดกโลกต่อไปค่ะอ่า
อ่า อ่านั่นไง ขณะที่ประชาชนกำลังบอกว่ายูเนสโกทำเรื่องนี้ในการจดทะเบียนฝ่ายเดียวให้กัมพูชาเรื่องปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
แล้วทำให้เกิดสงครามย่อยระหว่างไทยกัมพูชาต้องบาดเจ็บสูญเสียเลือดในชีวิตทั้งสองฝ่ายและยูเนสโกบอกว่าขึ้นทะเบียนปราสาทเพื่อ
ค่ะ